ถอด ถอด โอ้ พุ่น มีฮอดอนาคอนดาน้ำจืดครับพี่น้อง พี่ อุ้ย บ่ทันตาย เอ้ย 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 ตุ้ม ตุ้ม โอ้ แล่นจันแล้วครับ โอ้ เป็นแต้มครับพี่น้องผม ใหญ่ก็ โอ้ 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 ถือโอกาสสวัสดีงามๆ อีกรอบนะครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องผม มื้อนี้มาอีกคือเก่าครับพี่น้อง แก้มือครับ แก้มือ ได้เหยื่อเด็ดมาครับ เหยื่อใหม่นะครับ มื้อนั้นเอาขี้โปมหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มายามครับพี่น้องผม เอา อันนี้แก้มือครับ เป็นแมงจิ้งหรีดพี่น้องบัด ได้จิ้งหรีดมา 20 โตนะครับ กับเบ็ด 15 หลังครับพี่น้อง เบ็ด 15 หลังคือเก่าครับพี่น้อง ไป ขออนุญาตใส่นะครับพี่น้อง ฟ้าวใส่ฟ้าวแล้ว มื้อแลงมื้อละจั่งสิมายามพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ฮอดยามมื้อเช้ามา ย้านบ่ได้มายามอยู่ ให้น้องชายมายามให้ เอา ไปลุยกันครับ มื้อนั้นเหยื่อญี่ปุ่นได้ตัวหนึ่งพี่น้อง เจ้าของบ่ได้ยามซ้ำ ให้น้องยามให้นะครับ ผู้เพิ่นนอนนานะครับพี่น้องผม เอา ไปลุยกันครับ เว้าแล้วก็ไปใส่เลยนะครับ เบิ่งไม้หม่องเก่านะครับพี่น้อง แก้มือครับมื้อนี้ ใส่กับเบ็ด 15 หลังครับพี่น้องผม ไปลุยกันครับ เบิ่งวิธีการเสียบเหยื่อเด้อพี่น้อง เอา สิเสียบให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่าขั้นตอนแรกต้องเอาให้มันได้ก่อนครับ อยู่ในกระบอก มันสิจับได้ง่ายๆ บ่ท่าน อุ้ย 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 ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 ฝ่าวเท่าครูบา เอ้ย อุ้ย นี่ครับ เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้อง โอ้ย คุบจนว่าเล็บมีแต่ขี้ดิน เอา มาเบิ่งวิธีเสียบกันเลยนะครับ นี่คือเสียบแล้วนะครับพี่น้อง จารย์วูสิเสียบดากมันนะครับ เสียบทั้งดากแล้วก่อขึ้นเทิงนะครับ เนี่ย แบบว่าเพิ่นลอยได้สบายสบายเลยนะครับพี่น้อง เอา ใส่ไว้นะครับพี่น้อง เบิ่ง ถ้าลุ้นว่ามันสิหมานหรือไม่นะครับ อ้าว ไว้ ลอยบ่ มา ลอยดีครับพี่น้อง ดิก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 เลยนะครับ นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องผม เอา ถามมาลุ้นกันรอบมื้อแลงพี่น้อง เอาใส่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละ ไปครับ สาธุหมันๆ นะครับ พี่น้องผม เอาแล้ว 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 บ่แม่นเบ็ดถึกนะครับ ใส่เบ็ดผมก็ใส่แล้วหั่น ฟังเสียงหยังดิ้นตุกติกตุกติกอยู่ในนี่ครับ ปลาครับพี่น้องผม ปลาแท้ๆละจารย์วูว่า แจ๋วครับ แจ๋ว ตั้งแต่แรกเริ่มเฮ็ด YouTube เลยนะครับพี่น้องปลาจันหลังนี่แหละหลังที่จารย์วูได้เฮ็ด YouTube ตั้งแต่ เริ่มแรกปีไก่นี่นะครับ ยามหลังนี่หมานนะครับเบิ่งมือนี่มันสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง แต่ว่าเป็นเปียกๆอยู่นะครับ เอา เสร็จจารย์วูแล้วครับงานนี้ เอามีบ่เนาะ โอ้ยขออนุญาตพี่น้องเด้อ กล้องสั่นอะไรก็ได้พี่น้อง เอาหาหมองตั้งไว้กันนะ ลุ้นน้ำกันพี่น้องผม มีเสียงครับมีเสียง มีเสียงดังครับพี่น้อง ต้องลุ้นนะครับพี่น้อง เอา โอ้ พี่น้องผม สังเกตครับ พูดอ่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องผม ปาดทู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  โอ้บักแตง เอาออกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ สิว่าบ่เสียนะครับฟังน้ำเด้อพี่น้องนี่ พูดอ่ะพูดพูด อู้อู้ อู้ปลาดุกไง ปลาดุกไงครับ ปลาดุกไงอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยค่อยออกค่อยออก เอา พี่น้องอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย พาด พี่น้องผม บักไงครับเอามา เบิ่งน้ำกันใกล้ๆชัดๆเลยพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ย หัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง พูดอ่ะ อู้ กำยะเลยพี่น้องผม บักดุกใหญ่ครับ ว่าท่านได้ถือขอนเบ็ดครับพี่น้องแต่ว่าถือจันแล้วครับ อู้เป็นแต้มครับพี่น้องผม เสียวเมื่อแนวไหนล่ะบ้านแนวใส่จานโหก็บ่มาพี่น้องเอ้ย โอ้ยใหญ่ก็ โอ้ย เกือบหอดน้ำพี่น้อง เอา ใส่สูตรใดดีเนาะ อุ้ยใหญ่แล้วพี่น้อง จานวูกับใหญ่น้ำจันแล้ว อาจจะเป็นเอาเบ็ดกอเอาพี่น้องผมแนวใส่บ่เดี๋ยวมาครับ แนวใส่บ่มีครับพี่น้อง เอาเบ็ดกอเอานี่แหละ เอาละพี่น้อง อุ้ย โอ้ย หัวม่นมุนลุนครับพี่น้องผมพุ้นนะ ถืกเบ็ดเบิ่งเด้ สิคักเลยนี่ ไปพี่น้องผม กลับครับ กลับ โอ้ย ต้องห่างจั่นไว้ก่อน เอา นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ขออนุญาตห่างจั่นก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งจั่นสูตรจารย์วูนะครับ เฮ็ดเองกับมือนะครับ ไล่คัดเค็ดแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง ใส่แบบง่ายๆ เลยนะครับ บ่ได้สลับซับซ้อนมากมายครับ แต่ว่า จั่งซี้เลยครับพี่น้องพุ้นน่ะ ปลาดุกยังใหญ่โพดใหญ่โพพี่น้องเอ้ย ให้ก็ปลาดุกรัสเซียพุ้นพี่น้อง อู้ วันบิ๊กอุ้ยใหญ่ อู้ แก้วขนาดครับพี่น้องผม พุ้น พี่ สุดยอดบ่ครับ แก้ว เอา มื้อแลงถ้ามาลุ้นเบ็ดครับ แต่ว่าจั่นนี่ได้ละละ เอา ไป เมือ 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 มาแล้ว มาแล้ว ยามเบ็ดครับพี่น้อง อุ้ย กบ รอบกลางคืนครับพี่น้องผม ไปลุ้นไปลุยนำจารย์วูเด้อพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ หลังแรกครับ เฮ้ย เหยื่อยังลอยดีๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไป ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง อันนี้ก็ยังลอยอยู่ ห่วย ข่าวบ่ดีแท้น้อ เอ้า ท้ายหลังมันถืกเอาดอกพี่น้อง สองสามหลังอยู่นี่บ่ถืกจักหลังแล้วล่ะ อุ้ย เอาเลยพี่น้อง เอ้ย อู้ สังเกตคันเบ็ดพี่น้องผม อุ้ย โอ้ย ปาด ปลาค่อครับ แก้ว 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 อุ้ย หม่องนั่งถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดครับ ไอ้ช่อนครับพี่น้อง ถอด ถอด โอ้ พุ้น ไอ้ช่อนครับพี่น้องผม สังเกตครับโอ้ เอา นี่ โอ้ยข้างเรือเลยครับหลังแรกที่ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนกลางเว้นแล้วพี่น้อง บ่ขี้ไล่นะครับพุ่นน่ะ โอ้ยรุ่นแกงเป็นนะครับพี่น้องผม เอา แก้ว ไอ้ช่อนครับพี่น้องไอ้ช่อน ทีเด็ดครับพี่น้อง เยี่ยน แม่งกิลีดครับพี่น้องผม โอ้ยแน่นอนแน่นอน จังสีเลยครับ แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วเบ็ดนี่ใส่บ่แล้วนะครับพี่น้อง เบ็ด15หลังได้ใส่ไป13นะครับพี่น้อง เพราะว่า หลังหนึ่งนั่นเอาใส่ปลาดุกเมื่อแล้วแต่หมู วังเว้นปลาดุกฟุกครับ แต่ว่าอีกหลังหนึ่งนี่ มันเล่นะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่ เอาขออนุญาตไปใส่ไว้อีกก่อนพี่น้องผม ไปรุ่นกันตัวครับได้แล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้องผม อู้ นี่หอดอนาคอนดาน้ำจืดครับพี่น้องพี่ อุ้ยบ่ทันตายเอ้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 ย ตุ้มตุ้ม แล่นหันขนาด เอาเลยครับสุดจนหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ได้ตัวเดียวนี่แหละมือนี้แต่ว่าหลังหนึ่งหล่อนนะครับเพราะเดียว เหี้ยเขียดไปล่องเบิ้งนะครับ เป็นเหี้ยเขียดหน่อยนะครับพี่น้องผม เอาไปล่องเบิ้งว่าสิถือกบ่นะครับ หลังสุดท้ายก็ยังบ่ทันหล่อนนะครับพี่น้องผม เอาสำหรับมือนี้นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องได้แต้มหนึ่งอยู่ <laughs> พอบ่ตัวพี่ตัวน้องเนาะ เอ้ายังพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณผู้เข้ามาติดตามรับชมหลายๆนะครับพี่น้องผม สำหรับ มื้อนี้คลิปนี้นะครับเอาไว้ซ้ำนี่แหละขอบคุณและสวัสดีครับผม